เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม อ่ะ เกมเดิมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันชื่อเนี่ย Little Red Riding Hood นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ในนี้เพราะว่าผมสงสัยว่าไอ้แอปเปิลเนี้ย มันจะเอามาทำอาหารใช่ไหม แต่ทำไมมันทำไม่ได้นะครับ ก็เปิดหนังสือสูตร Try the assistant just with this person go ต้องมีคนไปมาก่อน อ่า empty ครับ อ้าว take alone หยิบไปอ่ะ empty ครับ เอ๊ะอย่างนี้ก็ตักน้ำได้ใช่ไหม เออ ลองดูดีกว่า น้ำอยู่นี่ fill with water โอ้น่าได้จริงด้วย ครั้งที่แล้วก็เอาน้ำในส้วม ใช้ได้ก็ดีสิ เอาล่ะ ตอนนี้ล็อกไม่เป็นไร เราขึ้นไปรดน้ำต้นไม้ดีกว่า อ่าฮะ อ่ะ ห้อง ห้อง ห้องนี้ ห้องนี้จำได้ เอ้ย อ่า นี่ The flower piece here a memo friend table don't forget อ้าว ทำไมใส่ไม่ได้อะ เฮ้ย ทำไมใส่ไม่ได้ ไปใส่ที่อื่นเปล่า เนี่ย อันนี้ อ่ะ ดีดให้ใคร เอ้ย เจ็บ อ่า complete grow close ถ้าตอนนี้มันมีถ้า เอ้ย เอ้ย โอ้โห water it ใส่เลย ใส่ได้ใส่เลย water is planning ครับ อืม อืม แล้วไง โอเค น่า ถ้า ถ้าตรงนี้มีทางลับพอดี so mobility อ่ะ เราใส่ตรงนี้มั่ง อ่ะ ใส่ได้แล้ว water spoon ครับ อ้าว assistant room key ห้องไหนแล้วเนี่ย มันต้องมีห้องอื่น เอาละ เราดูดิ น้ำใช้ทำอะไรได้อีก อ่ะ เดี๋ยว equipment เอ้ย ไม่ใช่ equipment ไม่ใช่เรากดผิด อ่ะ ไอ้ แล้ว empty อ๋อ หมายถึง ไอ้ที่มันขึ้นสีน้ำเงินนี่หมายถึงใช้ไปแล้วใช่ไหม อีกห้องหนึ่ง อ้าว นี่ไง assistant room key โห โลซา โลซาอีกแล้ว โลซา Did someone make mess in the place or could be perhaps นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนเดิมอยู่ดี โอ้โห เข้ามาได้ด้วย เอ้ย เดี๋ยวดิใจเย็น Why the jumper inside เอ้า ก็จำดิ เข้าไม่ได้ฮะ อ่า paper that read unnecessary thing nothing conquer inside เหมือนกัน เฮ้ย มีไดอารี่หนังสืออ่ะอ่ะ March อ่า เดือน เดือนไม่บอก day ไม่บอก Today been one full year อ๋อ หนึ่งปีเต็ม I since ตั้งแต่ฉันเกิดอ่ะ แล้ว เอ้ย ตั้งแต่ฉันอยู่ในนี้สิ หนึ่งปี Where yes someone feel alone yet I will show how fresh shot is Mary Hill อ๋อ เหมือน เหมือนเขา เหมือนยายเขาจะเป็นหมอ Little Rosa กับคนเนี้ยแหละ Let's come visit her ก็มาหาเขา จริงเดอะหนึ่งปีหนึ่งปีที่แล้ว feel เหมือนเขาจะมีอาการรู้สึกไม่ดีอะไรประมาณนี้ You wonder but the glass room in west side perhaps perhaps the key room is locked before came here and be locked shut uh whole time อืมเป็นกุญแจแต่อยู่ในนี้ได้ได้แล้วฮะ See calling see key Smith โหกุญแจห้องสมิธ Whose room perhaps and relate bad memorize นะ The room is after all so it's only reasonable to one find a key show เอ้ย some somehow perhaps perhaps เหมือนกัน perhaps คืออะไรผมไม่รู้ It's my hair in so well later like me very room in something I some diary from อ๋อ เหมือนเป็น diary ตั้งแต่หนึ่งปีที่แล้ว some not origin อ๋อใช่อ่ะเรามาดูพวกกระดาษพวกนี้กันนะ Flammable thing writing on it writing on อ่ะหนังสือ dictionary อ่ะโอ้ใครมานั่งอ่านหนังสือเทียนนี้จุดได้ไหม candle เอ้ย เรามีหินไฟดิ ไฟก่อนเอาโอ้มีเตียง มีอะไรไหมล็อก ล็อกอีกอะมีน้อย เบนจามินในเบนจามิน ชื่อเบนจามินแบร์ someone when person hometown เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเขาได้มาจากคนใน
Last night, Alex
หมู่บ้าน
panic
strong inside
came to the
very coding inside
and later suffered a seizure.
อืม
We did everything.
อืมเมื่อกี้มีคนทักมา สักครู่สักครู่โอเคครับ กลับมาแล้วนะ อ่า ตอนนี้ก็ โอเค ผมว่าในนี้มันต้องใส่อะไรได้สักอย่าง อ่าฮะ เบนจามินแบร์ สงสัยอันนี้จริงๆเลย เอ๊ะ อะไร inside Marcos throw inside เหมือนเขาบอกกุญแจอยู่แถวๆนี้ หาอะไรเนี่ย เอ้ย คือเปิดมาผมว่าไม่ได้อะไรเลย จะคุ้มไหม มันคุ้มไหม ฮะ อ่า person hometown ไปก็ไม่มีอะไร โอเค ก็ยังล็อกอยู่ กลับไปที่ห้องตัวเอง หนังสือ My Favorite Book คือเราต้องหากุญแจ ห้องนี้เหรอ โอ้ย เกลียดห้องนี้ เสียงนาฬิกาดัง เอ้ย ไม่รู้เรื่องอีกอยู่ดิ เออ ออกมาก่อน ล็อกอีก โอ้ย สงสัยต้องโยกหัวเยอะแรงๆแล้วมั้ง อ่าฮะ ล็อก รู้แล้วว่ามันอยู่ในนี้ นี่ อ่ะ right now อ่ะ อ่ะ The assistant that this person go คือเป็นที่ที่เขาไปนะ assistant อ่ะ คือไม่กล้าแล้วตอนนี้ เอ้ยไม่ใช่ไม่กล้า ไม่รู้แล้ว จะทำไงดี ทำไงต่อไปดี ออก เอ้ย โอ้ย เอ้ย ออกมาข้างนอกก็ไม่มีอะไร งง ผมสงสัย สงสัยสุดๆเลย คือ คือ คือไงดีอะ เอ้ย อ๋อ อ่ะกด Z เดี๋ยวนะ อ๋อ เอ้ย Warrior Sing จำไป แล้วเราทำไมไม่จำตามแล้ว เออ เออ No from thing อะไรไม่รู้ Thing is writing on it อืม Read nursery thing don't read แล้วขี้เกียจ read เอ้า read อีกทีก็ได้อะ อืม หนึ่งปีที่แล้วกุญแจมันจะยังอยู่ไหมเนี่ย Don't see calling key Smith alone bad memory in solo after so only reason we want find want to find key somehow เปิดแอปผมงงกับคำนี้จริงๆเพราะว่าเปิดแอป โทรศัพท์อยู่ข้างหน้า อ่ะ เปิดแอป P E R เปิด H perhaps perhaps โอ้โหไม่มี โอ้โห Have the fell the last memory like Mary room อ๋อเจอครั้งล่าสุดที่ Mary room เหรองั้นเราไปหากันห้องนี้ใช่ไหม อ่า อ่า อืม ก็ไม่เจอ คือ อ๋อ อ๋อเลยอ่ะ เนี่ยเหรอกุญแจ assistant อันนี้คือ key smith ใช่ไหม padlock เออ ไอตัวเนี้ย padlock งง made of blue copper ทำมาจากทองแดงสีฟ้า เออโอ้โห เราปลดล็อกห้องไหน ไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ใช่ ลงล่าง หรือว่าห้องนี้ อ่ะ ใช่ห้องนี้ I think this room don't have anything. The mad danger and thing need look in here perhaps. Perhaps น่าจะเป็นชื่อเรียกอะไรประมาณนี้ละมั้ง โอ้ย เพื่อนมันทักมาอีกแล้ว เดี๋ยวออกไปก่อน คือผมบรรยากาศน่ากลัวไง เดี๋ยวมาแป๊บนึง อ่ะ มาละ โอเคนะ โอ้ย ทำไมมันทักมาจัง อันนี้ เอ้ย เอ้ย นี่อย่าไปเดินบ้านดีกว่า The phone turn turn up โอ้โห โอ้ยโอ้ย อยู่ตรงนี้มันกระตุกนะ Someone with claw that's right คือ อันนี้เหมือนจะเป็น อ่ะ โอ๊ยโอ๊ยตกใจ ตกใจเสียงแตก
อ่ะนอนได้แล้ว
อ่า อ่า เดี๋ยว
ไอฉีกจอร์จก็พอจะอาบ
อ่า
น้ำแล้ว
Colin said something อ่า outside outside in a book reading ปรากฏว่าผม เอ้ย เฮ้ย เจอลืมอันนี้ In the paper says sometime one morning noon and during my has come on wooden box
มันจบ ไม่ค่อยดีหนังเรื่องนี้
to bed
ฮะ
คือลุงฟ็อกเขาไม่ได้เป็นวีรบุรุษนะ
อ่ะ
อืม
อ่ะ
อ่ะเสร็จปิดนอน
พังแล้ว
จริงเขาน่าจะเป็นวีรบุรุษ
เหมือนเกาะอุ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย ตกใจหลายรอบแล้ว
ดูไหม
The scam room wasn't
อืมก็ตามนั้นแหละ
your your hand creaming sorry อ๋อ
ฟ้องเดี๋ยวมาเล่น
เขาถามเป็นไง I'm fine see that great อ่ะ
นะ
It's okay head but
แต่เด็กตามมีน้อง
nothing else and darling nothing all ไม่เป็นไรหรอก ช่างมัน เดี๋ยวมานะครับ ตัดไว้แล้ว โอเคครับ ก็มาต่อ กล่องหลังห้องนะครับ
ปิดเดี๋ยวนี้ลูกเสร็จ
อ่าฮะ
ปิดแล้วนอน
เดี๋ยว เอ้ย ไม่ใช่กล่องหลังห้อง กล่องหลัง หลังที่นอน กล่องสีฟ้าหลังที่นอน โอเคครับ นี่ไง มันก็ต้องใช้ blue copper ซึ่งผมเอาขึ้นไปไม่ได้อะ เฮ้ย เลือดออกได้ไง อ่า โอเค save ก่อน อ่า save โอเคครับ สำหรับอันนี้ก็ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับ